มะ วันนี้ให้ดูอะไร
เอาเหนียวห่อกล้วยคู่2 บาท 50 2 บาท 50
เหนียวห่อกล้วยคู่ละ2 บาท 50นะได้มาจากตลาดนัดนะ นี่ไหนมาแกะดูสิ นี่ เหนียวห่อกล้วยคู่ละ2 บาท 50ใครจะเชื่อว่ายังมีอยู่เนาะนี่
คู่2 บาท 50 2 บาท 50
อ๋อเนาะนี่ มะก็เทียบกับมือดูนี่เห็นไหมนี่คู่ละ2 บาท 50
คู่5 บาท
นี่คู่ละ2 บาท 50สองคู่5 บาทนี่เลย นี่ เป็นไส้กล้วยเนาะเอาแกะดู เดี๋ยวให้มาแกะดูนะครับว่าเหนียวห่อกล้วย คู่ละ2 บาท 50เป็นแบบไหนนะครับนี่ ขนาดเนาะซื้อมา4คู่เนาะ10 บาท นี่
ดังโป๊กอยู่กัน
<laughs> แกะยากแก นี่ ให้มาแกะดูเหนียวห่อกล้วย คู่ละ2 บาท 50ครับทุกคน นี่
คู่2 บาท 50
นี่ <laughs> 2 บาท 50ใส่กล้วยเนาะ ให้ดู เหนียวห่อกล้วยคู่ละ2 บาท 50ยังมีอยู่นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ วางบนขวามือได้ไหม <laughs> วางบนขวามือนี่ เห็นไหม โอเค เอามากินดู บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนี่ <laughs> เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไง
อร่อยดีอร่อยดี
นี่ไส้กล้วย มีกล้วยอยู่ด้านในนิดนึงเนาะ <laughs> คู่2 บาท 50ครับทุกคนนี่ ซื้อมา4คู่2 บาท 50 2 บาท 50แบบนี้คือ5 บาท ซื้อมา4คู่
อร่อยดีอันนี้
<laughs> โอเค ได้มาจากตลาด